งานการไม่ทำมาหลับมานอนเลยเวลานี้
โอ้ยพอดีเมื่อคืนดูบอลดึกอะค่ะพี่ไม่ได้นอนเลย ดาวรุ่งใหม่พี่มาแบบเตะเตะไหมไม่อยากจะบอกเลยตอนเตะนี่นะโอ้ยพอยุคนั้นเลยเก่งพิวพิวพิวพี่ทัวร์ไม่อยากเลยเน่
อ่า
อะไรไม่ดูบอลเลยอะ
หรอ
โอ้ไม่ได้ดู
อ่าสองคนนี้ทับร่างฟุตบอลขนาดนี้เชื่อไหม
คะ คะ
ว่าพี่มีหนังสือดีๆที่ฉันเล่าให้
อะไรคะพี่ป้อ
นี่เลยจ้ะ
ประวัติผู้ชายแน่เลยอะ
นิตยสาร SPICY ฉบับนี้นะคะหน้าปกน้องเบลล่าค่ะก็ยังคงรักษาเคล็ดลับดีๆต่างๆเพิ่มความงามได้ครบครันเหมือนเดิมนะคะและนอกจากนี้เล่มนี้พิเศษตรงที่ว่านี่ดูเลยสิบเอ็ดนักเตะเสน่ห์แรงที่สาวๆแซ่บ crazy นะจ๊ะไม่รู้ว่าโดนใจสาวๆหลายๆคนหรือเปล่าลองไปอ่านดูนะคะประวัติของสิบเอ็ดคนนี้ค่ะเห็นไหมคะว่านิตยสาร SPICY แต่ละเล่มไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ SPICY SPICY ค่ะ
สนับสนุนโดย SPICY นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด